เร็วๆ เร็วๆ โอ้ โซฟี่ ฮะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สุผู้สุคนนะจ๊ะเนาะ กราบสวัสดีค่ะ <laughs> คุณสานางไม่รู้นะว่าอ้อยตั้งกล้องไว้แล้วเนาะ นางรู้ว่าอ้อยตั้งกล้อง แต่นางไม่รู้ว่าอ้อยน่ะกดถ่ายทำแล้ว <laughs> นางคิดว่าแต่อ้อยยังไม่ได้กดถ่ายทำนะ นางมาทำความสะอาดโต๊ะ <laughs> ทำความสะอาดโต๊ะให้เมียเนาะ <coughs> วันนี้ดีใจอย่างมากมายจนแบบเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ค่ะ เก็บไว้คนเดียวไม่ได้เนาะ ต้องเล่าสู่กันฟังจ้า พ่อแม่พี่น้อง ต้องเล่าสู่กันฟังนะจ๊ะเนาะ <coughs> เรื่องอะไร เดี๋ยวเราจะมาคุยกันนะจ๊ะเนาะ เป็นไงจ้า คิดฮอดคิดถึงกันบ่จ้ะ คิดถึงอ้อยกันไหมเอ่ย วันนี้อ้อยได้อะไรกินเนาะ ทำน้ำยาลาวค่ะ แบบลาวๆ เลยนะ แบบต้มน้ำปลาร้าค่ะ ต้มน้ำปลาร้าเนาะ แล้วก็ใส่ ถ้าเป็นบ้านเราก็คงจะเป็นปลาทูปลาอะไรเงี้ย แต่ที่นี่มันไม่มีเนาะ อ้อยก็ใส่เขาเรียกอะไร ทูนฟิชนะ ไอปลากระป๋องอะ ไอนั่นแหละ ปลาที่อยู่ในกระป๋องอะ <laughs> ทูนฟิชนะจ๊ะเนาะ เออ ปลาทู ปลาทูน่าอย่างเงี้ย เออ อย่างนั้นแหละ อร่อยมากค่ะน้ำยาอ้อย เดี๋ยวขออนุญาตกินไปเล่าไปนะคะ ว่าวันนี้อ้อยมีเรื่องอะไรแบบ โอ้โห ดีใจมากมายถึงขนาดต้องมาป่าวประกาศให้ชาวบ้านได้รับรู้เนาะ ไม่หรอก อ้อยคิดว่าเรื่องที่อ้อยจะพูดต่อไปนี้มันอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆ คนเนาะ บางคนเขาอาจจะยังไม่รู้ไงคะ บางคนก็อาจจะกำลังเจอปัญหาแบบอ้อยอยู่ เดี๋ยวอ้อยขออนุญาตไปเติมน้ำยานิดหนึ่ง เวลาเดินมานานแล้วยังไม่ได้เริ่มต้นเลย มัวแต่ลีลา อย่าเพิ่งว่ากันเด้อจ้ะเด้อ เอาละค่ะ เข้าเรื่องเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้อ้อยมีเรื่องดีใจมากมายหลังจากที่แบบเวลา คืออ้อยอยากจะกลับบ้านใช่ไหม อ้อยอยากจะกลับบ้าน แล้วทีนี้ ซื้อตั๋วจองตั๋วอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยมันเกิดเหตุที่ไม่สามารถกลับได้ตามวันเวลาที่เรากำหนด ปกติอ้อยจะต้องกลับวันที่ 19 เดือนมกราคมนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยอ้อยมีเหตุที่แบบยังกลับไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเลื่อนออกไปก่อน แล้วอ้อยก็โทร โทร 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 โทรไปที่สายการบิน อ้อยบินของการบินไทยเนาะ โทรไปก็ไม่ติด ก็ไม่ติด ไม่ติด ไม่ติด เมลไปก็ เดี๋ยวจะติดต่อกลับ เนื่องจากสถานการณ์ในตอนนี้อาจล่าช้านู่นนี่นั่นก็ไม่ได้สักที พี่น้องเอ้ย บึงสี ทำยังไงล่ะ วันนี้ก็ใกล้จะเข้า วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่ วันนี้ก็วันที่ 10 แล้วเนาะ 10 มกราแล้วอ่ะ อีก 9 วันทำไงเนาะ ตกลงฉันจะยังไงกันแน่เนี่ย ก็ใจก็ตุ้มต่อมตุ้มต่อมอยู่ คืออ้อยเนี่ยทำก่อนหน้านี้ ทำตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมกราแล้วนะคะ ที่ไอ้เรื่องเปลี่ยนเนี่ย แต่ก็ยังเปลี่ยนไม่ได้สักทีเนาะ ติดต่อเมลไปก็เงียบ ติดต่อเมลไปก็หายแบบเนี้ยนะ การนำส่งไม่สำเร็จอะไรประมาณนี้เนาะ จนกระทั่งวันนี้เซอร์ไพรส์มากแม่ อ้อยก็ไปค้นหาเบอร์โทรจากเฟซบุ๊ก จากในเน็ตนู่นนี่นั่น แล้วก็ได้เบอร์มาเป็นของ เขาเขียนว่ามิวนิกอะ ของเมืองมิวนิกอะเนาะ อ้อยก็เลยลองโทรไป ตอนแรกโทรไปตอนเช้านะ ก็โทรไปสองสามครั้งก็ไม่ติด ไม่ติดเลยนะ ไม่ติดเลย เมื่อวานก็โทรไปก็ไม่ติดเลยเหมือนกัน คุณสาบอกกินด้วย ยังมัวแต่ฝอยว่ะ แล้วทีนี้อ้อยคิดยังไงไม่รู้ ประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆ เกือบ 4 โมงเย็นเนาะ อ้อยก็เลยลองโทร อ้อยก็เลยลองโทรว่ามันจะติดไหม ก็ปรากฏว่าจู่ๆมันก็ติด ติดขึ้นมาเฉยๆเลยตืดตืดอย่างนี้เลยนะก็ดีใจเว้ย ดีใจดีใจทำยังไงดี แต่วันที่อะไรน่ะ คือแบบ คือเรายังหาวันที่ที่แบบจะไปแบบแน่นอนไม่ได้อะเราก็คิดสดๆนะตอนนั้นเลยก็มีคนรับก็ฮัลโหลตอนแรกเขาก็พูดเป็นภาษาเยอรมันนะเราก็เลยเออ พูดเป็นภาษาไทยได้ไหมอะไรเงี้ยเออก็ถามเขาแล้วเขาก็พูดเป็นภาษาไทยมาเนาะ แล้วเราก็เลยแจ้งความประสงค์ของเราว่าเราอะ โทรมาเพื่ออะไรอะไรเงี้ยเออแล้วก็เราก็บอกเขานะว่าเออฉันอยากจะโทรมาขอเลื่อนเวลาตั๋วได้ไหม เขาก็ถามเราว่าคุณลูกค้าจะขอเลื่อนเป็นวันไหนคะเออเขาก็ถามเขาถามหมายเลขไอ้ booking เราก่อนเนาะเขาถามหมายเลขเราก่อนว่าไอ้หมายเลขที่เราจองตั๋วมันจะมีรหัสเนาะ แล้วก็บอกรหัสเข้าไปแล้วเขาก็กรอกข้อมูลกึ๊ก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 แล้วเขาก็ถามว่าเออคุณลูกค้าเออ ปกติต้องเดินทางวันนี้นี่นี่เขาก็แจ้งเรามาเราบอกว่าใช่ค่ะดิฉันต้องการที่จะเลื่อนตั๋วเป็นวันที่นั้นที่นี้อะไรเงี้ยนะเขาก็ถามว่าโอเคค่ะได้ค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้เขาก็ถามเราว่าเราจะต้องการเลื่อนตั๋ว ไปเป็นวันที่เท่าไหร่ราคากลับล่ะเลื่อนเป็นวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยดูแลดีมากเลยนะเราก็เลยแจ้งเขาไปเรียบร้อยปุ๊บ แล้วเขาก็บอกว่าโอเคค่ะเดี๋ยวจะจัดการให้นะคะ พอตะวางสายเสร็จก็มีเมลเข้ามาแต่ยังเป็นเมลที่ยังไม่ได้จองนะแต่เป็นเมลเหมือนกับแบบว่าเออเขารับทราบแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเดี๋ยวเขาจะดำเนินการให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะ นี่แหละก็เลยเป็นข่าวดีที่เออดีใจมาก ก็เลยอยากจะเล่ามาอยากดีใจจนพูดผิดพูดถูกเนาะก็เลยอยากจะมาเล่าสู่เพื่อนๆ พี่น้องฟังนะคะ ชาวไทยที่อยู่ต่างแดนต่างประเทศเนาะหรือว่าใครที่อยู่แถวแถวที่อ้อยอยู่เนี่ยในเยอรมันเนี่ยเดี๋ยวอ้อยจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้เนาะว่าเบอร์โทรของเยอรมันเนี่ย ติดต่อไปที่เบอร์เนี้ยสามารถเขาจะเปลี่ยนแปลงให้เราได้เลยค่ะ ของการบินไทยนะคะ ดูแล ตอนแรกอ้อยก็คิดนะอ้อยก็แอบนอยนะว่าอุ้ย
Oh, that's it.
มันจะเป็นอย่างที่เขาพูดกันเหรออะไรเงี้ยเออมันจะติดต่อยากจริงๆเหรออะไรเงี้ยเออเราก็แอบคิดนะตอนแรกพอแต่ติดต่อได้ปุ๊บโอ้โหแล้วเขาก็สามารถเปลี่ยนให้เราได้โดยแบบไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอะไรเงี้ยนะเอออ้อยก็เลยคิดว่าเฮ้ยเขาดูแลดีมากอะไรอย่างนี้ <laughs> พอติดต่อได้อะไรอะไรก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคละค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะอ้อยขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนเอามาเล่าให้ฟังนะคะ มาเล่าสู่กันฟังเนาะ ว่า เออ ถ้าคนที่อยู่เมืองไทยคนที่อยู่ต่างประเทศอยู่เยอรมันเนี่ย อยากจะเปลี่ยนแปลงสายการบินหรือว่าอยากจะเปลี่ยนอะไรสักอย่างอยากจะติดต่ออะไรเงี้ยเดี๋ยวอ้อยจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะคะว่าเออเบอร์อะไรเนาะเผื่อเพื่อนๆมันอาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเราอ้อยคิดว่านะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อ้อยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะไปก่อนค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย